จิตสงบเป็นปกติคือธรรมะ 平常心就是道 หากเราเคยได้ยินได้ฟังหรือได้ศึกษาเรื่องของเซนมาบ้าง เซนมักจะแสดงธรรมะโดยผ่านการกระทำมากกว่าคำพูด วิถีเซนกับวิถีพุทธะคล้ายกันตรงที่ไม่มีอะไรแปลกพิสดาร มีแต่ความสงบเรียบง่าย ความเป็นปกติธรรมดา ไม่มีอะไรซับซ้อนยุ่งยาก ไม่รกรุงรังภายนอกจะเป็นปกติเรียบง่ายได้ ย่อมมาจากภายในที่สงบเป็นปกติเช่นกัน และความสงบเป็นปกตินี่แหละ คือธรรมะ นับแต่โบราณมา สิ่งศักดิ์สิทธิ์หรือผู้บรรลุธรรมล้วนอยู่อย่างสันโดษ คงความเรียบง่ายเป็นปกติ ไม่เน้นความสะดวกสบายด้วยวัตถุภายนอก แต่ให้ความสำคัญกับความสงบสุขภายในมากกว่า จิตสงบเป็นปกติก็คือธรรมะที่เราไม่อาจรักษาจิตให้เป็นปกติได้ เพราะเราไม่รู้เท่าทัน เราปล่อยจิตให้ไหลไปตามกระแสของโลก กระแสแห่งโลกธรรม ที่เปรียบดั่งวังวนมายา หมุนเวียนกันไม่สิ้นสุด โลกธรรมถ้าจะพูดภาษาชาวบ้านก็คือ ธรรมดาของโลก นั่นคือ มีลาภ ไม่มีลาภ มียศ ไม่มียศ นินทา สรรเสริญ สุข และทุกข์ แปดอย่างนี้ครอบงำสัตว์โลกให้เป็นไปตามมัน แต่ทว่าสัตว์โลกไม่ได้มองว่าเป็นธรรมดาของโลก กลับมองว่ามันคือส่วนสำคัญของชีวิต จึงเอาเป็นเอาตายไปกับมัน เรื่องธรรมดาที่ไม่ควรมองข้าม เรื่องธรรมดาที่ควรทำความเข้าใจ แต่คนเราเมื่อเห็นว่าสิ่งใดธรรมดา ก็มักจะมองข้าม ไม่ให้ความสำคัญ เช่น รู้ว่าเกิด แก่ เจ็บ ตาย เป็นเรื่องธรรมดาของชีวิต จะคิดมากทำไม ใครๆก็ต้องเจอ อันที่จริงเราควรคิดให้มากเลยล่ะ จำนวนประชากรของโลกมีถึง 1% ไหม ที่จะคิดว่าเกิดมาจากไหน อยู่ควรอยู่อย่างไร ตายควรตายแบบไหน ตายแล้วจะไปไหน จิตที่สงบเป็นปกติ ไม่ใช่จิตที่เฉยชา ไม่รับรู้ ไม่รู้สึกอะไร แต่เป็นจิตที่สงบเพราะเกิดจากความเข้าใจ เพราะเห็นความจริงของสิ่งนั้น เห็นความเป็นเช่นนั้นเองของโลก เมื่อยังเป็นคนก็ย่อมต้องมีความรู้สึก ไร้ความรู้สึกคือคนผิดปกติ การไหลหลงไปตามกระแสแห่งโลกธรรมทั้ง8นั่นคือ เมื่อเจอเรื่องดีๆที่ชอบใจถูกใจเข้ามา ก็ดีอกดีใจ ใจก็ฟูใจพองโต พร่ำพูดไม่หยุด ปลื้มปิ่มนอนหลับก็ยังยิ้ม เจอเรื่องไม่ชอบใจก็ผลักไสเอาแต่พร่ำบ่น ยิ่งถ้าต้องเจอกับเรื่องที่ทำให้สูญเสีย ก็เสียอกเสียใจ ร้องไห้ ฟูมฟาย จมปลักอยู่ในความทุกข์ความเศร้า ดึงตัวเองออกจากความทุกข์ความเศร้าไม่ได้ นึกถึงทีไรก็น้ำตาไหล อาหารที่เคยชอบก็กินไม่ลง ท้องฟ้าที่สดใสกลับหม่นหมองในสายตา ดูๆไปคนเรานี่ก็เหมือนบ้า เดี๋ยวดีใจสุขใจก็หัวเราะร่า สักหน่อยเสียใจก็ร้องไห้อมทุกข์ ยังดีที่มีช่วงเวลามาคั่นไว้ พอได้มีเวลาปรับเปลี่ยนอารมณ์บ้าง จึงไม่ต้องสงสัยเลยว่าทำไมคนเราจึงเป็นโรคเครียด โรคซึมเศร้ากันเยอะ เพราะไม่สามารถดึงตัวเองออกมาจากอารมณ์ต่างๆได้นั่นเอง และที่สำคัญคนเราไม่ค่อยจะยอมรับความจริง มักจะเข้าข้างตัวเองเสมอ หรือไม่ก็เอาแต่มองในแง่บวก เพื่อปลอบใจให้กำลังใจ หลอกตัวเองไป เพื่อหลีกเลี่ยงที่จะเผชิญความจริง หากเป็นเช่นนี้เราจะไม่อาจเข้าถึงสัจจะแห่งธรรมชาติได้เลย หากเรามองโลกตามความเป็นจริง มองโลกด้วยใจเป็นกลาง โดยปราศจากเหตุผลแบบโลกโลก จะพบว่าดีใจ เสียใจ ได้มา สูญเสียไป ล้วนเป็นธรรมดาของโลกทั้งสิ้น การวางจิตให้เป็นปกติคืออย่างไรเล่า เมื่อเจอเรื่องน่ายินดีก็ยินดี แต่ไม่ลิงโลดจนเกินไป เจอเรื่องร้ายก็เสียใจ แต่ไม่ฟูมฟาย เอาแต่คร่ำครวญร้องไห้ไม่หยุด มีคนสรรเสริญชื่นชมก็ขอบคุณ และทำให้ดียิ่งขึ้น แต่ไม่ใช่เพราะอยากได้คำชื่นชม มีคนตำหนิ วิจารณ์ นินทา ก็น้อมรับอย่างเต็มใจและทบทวน ปรับปรุง แก้ไข เสร็จแล้วก็วางให้จิตกลับคืนสู่ความสงบเป็นปกติ แล้วทำหน้าที่ที่พึงกระทำต่อไป นั่นก็คือเรื่องจบแล้วก็ให้จบ ให้จิตดำรงอยู่กับปัจจุบันขณะก็พอ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ได้เมตตาอธิบายคำว่าคล้อยตามเหตุปัจจัยไว้ว่า เมื่อเหตุปัจจัยมาถึง คือมีเรื่องมีเหตุใดเข้ามา ก็เผชิญหน้า ไม่หลีกหนี แล้วจัดการไปตามที่ทำได้ ด้วยใจสงบเป็นปกติ ไม่ร้อนรนวุ่นวาย เมื่อเหตุปัจจัยไป คือเหตุนั้นสิ้นสุดต้องจากไป ก็ไม่เหนี่ยวรั้ง ร่ำไรรำพันอาวรณ์หา เมื่อได้ทำทุกสิ่งอย่างเต็มที่แล้ว ผลจะออกมาสำเร็จหรือล้มเหลวอย่างไร ก็วางใจให้เป็นปกติ เรื่องมันก็ง่ายๆตรงๆแบบนี้แหละ แต่เวลาเกิดขึ้นกับตัวเองช่างทำได้ยากเสียเหลือเกิน การฝึกจิตไม่ใช่เรื่องง่ายอยู่แล้ว สภาวะจิตเดิมแท้เปรียบดั่งผืนน้ำอันสงบไร้คลื่น แต่หากมีใบไม้หล่นลงบนผิวน้ำ ก็ย่อมเกิดระลอกคลื่นเบาๆ หากเป็นก้อนหินก็กระเพื่อมแรง แต่ไม่ช้าไม่นานผืนน้ำก็ย่อมกลับคืนสู่ความสงบเช่นเดิม โดยไร้ร่องรอยใดๆ ดังห่านป่าบินผ่านสันน้ำแข็งไม่เหลือเงา ลมพัดผ่านทิวไผ่เขาไม่ทิ้งสำเนียง โลกภายนอกจะเคลื่อนไหวเปลี่ยนไปอย่างไร รักษาภายในให้สงบไว้ อย่าได้เกาะเกี่ยวเอาอารมณ์ต่างๆเข้ามา ให้ใจแปดเปื้อนมลทินได้ง่ายๆ รักษาสภาวะอันบริสุทธิ์เสมือนรากบัว แม้อยู่ในโคลนตม แต่เนื้อในยังคงความขาวสะอาด ผู้บำเพ็ญแม้กายอยู่ในโลก แต่ควรฝึกจิตให้อยู่เหนือโลก บำเพ็ญยุคขาวไม่ง่ายเลย ไม่ต่างกับการปลูกดอกบัวท่ามกลางเพลิงโลกี แม้เราจะไม่อาจเป็นหยกชิ้นงามที่ไร้ตำหนิได้ อย่างน้อยก็คงจะไม่ปล่อยให้ตัวเองเป็นเพียงเศษหินที่ไร้ค่า